นี่ก็คือล็อกเก็ตหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับผม เป็นพระสายป่านะครับผมเป็นพระอริยสงฆ์ท่านหนึ่งนะครับที่ ไม่มีใครนะครับที่ ไม่ไม่ทราบกิตติศัพท์ของท่านนะครับผม ท่านเป็นพระป่าสายหลวงปู่มั่นจิต ภูริทัตโตนะครับผมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม ครับเป็นล็อกเก็ตเก่าแก่นะครับเป็นล็อกเก็ตเก่าแก่ ผมได้มาพร้อมกับกรอบเลยนะครับผมอันนี้ได้มาจากญาติ ญาติทางขอนแก่นนี่แหละครับ ได้มาเมื่อปีก่อนนะครับผมเมื่อปีก่อนช่วงโควิด เป็นผมเกิดมาก็เพิ่งเห็นครับผมว่า <laughs> ภาพถ่ายหลวงปู่ผางนะครับ เมื่อก่อนเคยเห็นแต่ใน หนังสือพิมพ์นะครับผมเห็นแต่ในหนังสือพระเครื่องนะครับเห็นแต่ในหนังสือพระเครื่อง หรือว่าเห็นตาม สื่อโทรทัศน์คงไม่ไม่ไม่มีนะครับผมทุกวันนี้คงมีนะครับผมมีเยอะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มานะครับผมเป็นล็อกเก็ต เป็นล็อกเก็ตว่าหรือไม่ใช่ล็อกเก็ตครับผมเป็นภาพถ่ายนะครับเป็นภาพถ่าย ภาพถ่ายหลวงหลวงปู่นะครับตั้งแต่ท่านยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะครับมั่ง ตั้งแต่ท่านยังเป็นหนุ่มอยู่มั้งครับเนี่ย คงจะประมาณ ดูด้วยสายตาท่านคงจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ได้นะครับถ้าน่าจะประมาณห้าสิบกว่าหรือหกสิบประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเป็นภาพถ่ายเก่าๆนะครับ นะครับ เจ้าของเดิมเขามา เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับ ดูด้านหน้าเป็นคล้ายๆกับ กระดาษนะครับพี่น้องครับเป็นคล้ายๆกับกระดาษ คือผมได้เอาลงกล้องนะครับผมได้ส่องกล้องดูแล้วนะครับผมว่าดูด้านหน้าเหมือนกับคล้ายๆกับกระดาษ กระดาษเก่านะครับพี่น้องแต่มาดูด้านหลังนะครับเป็นด้านหลังเป็นอักขระยันต์ด้านหลัง จะเหมือนคล้ายๆกับเป็นหนังนะครับผมเป็นคล้ายๆกับหนังอะไรสักอย่าง ที่ว่าเป็นหนังเพราะว่าเป็น ใยของกระดาษไม่ไม่เป็นแบบนี้นะครับ ผมมากล้องส่องดูผมว่าเป็นหนังคล้ายๆกับหนังอะไรสักอย่าง จะว่าหนังเสือก็คงจะไม่ใช่แต่ก็ไม่แน่นะครับ เห็นไหมครับ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะครับผมท่านใดที่มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ภาพถ่ายเก่าๆของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตก็ ให้ความรู้ผมด้วยนะครับกรุณาให้ความรู้ด้วยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสหรอกครับ แต่ดูมันไม่เหมือนกระดาษนะครับผมไม่เหมือนกระดาษเลยนะครับด้านหลัง เห็นไหมครับอักขระยันยังจางครับ อักขระยันแต่ละตัวครับมีความซีดจางออกไปแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าการเวลาผ่านมาหลายสิบปีนะครับ หลายสิบปีนะครับพี่น้องครับ ก็จะมีความซีดความจางไป มีความเจือนจางเลือนลางหายไปก็เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้เป็นน้ำน้ำหมึกนะครับ เป็นน้ำหมึกออกสี ออกสีน้ำเงินนะครับออกสีดำๆไม่ใช่น้ำเงินออกสีดำๆสีดำๆนะครับผมด้านหลัง อักขระยันต์ที่ท่านได้จารไว้นะครับ คงจะเป็นจานมือแหละครับ แต่ไม่เหมือนไม่เหมือนกระดาษกระดาษนะครับพี่น้อง นะครับตะแคงซ้ายขวาจะเป็นการงอกของ อ่าเป็นคล้ายๆกับ เป็นฟองหรือว่าเป็นมันนะครับเป็นไขมันเป็นมันอะไรขึ้นมา อ่าไม่ใช่แป้งครับเป็นมันคล้ายๆกับเป็นมันเป็นเนื้อเป็นหนังของสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าเป็นหนังของสัตว์แน่นอน เห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆกับเป็น มีความ มันหรือว่ามีความใสขึ้นมาเหมือนกับ ลองนึกสภาพหนังนะครับผมนั่นแหละครับ ไม่เหมือนกระดาษนะครับพี่น้องผมได้ส่องกล้องดูแล้วไม่เหมือนกระดาษเลย ด้านหลังไม่เหมือนกระดาษเป็นคล้ายๆกับหนังนั่นแหละหนังอะไรสักอย่างนะครับ ดูอักขระยันต์ในเรือนรางนะครับพี่น้องครับ นี่ครับได้มาพร้อมกรอบอย่างนี้นะครับพี่น้อง ได้มาพร้อมกรอบ อันนี้มาลงให้ดูนะครับมาลงให้ชมให้พี่ๆเพื่อนรับชมกัน ไม่ปล่อยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผมได้มา อาองค์เดียวนี่แหละเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ท่าน ผมก็ศรัทธามากนะครับผมพูดตรงๆว่าผมศรัทธาหลวงปู่ผางมาก ถ้าไม่ศรัทธาผมไม่ ลงทุนไปถึงกับไปถึงวัดท่านหรอกครับเมื่อไอพีก่อนนะครับผมมาลงให้พี่เพื่อนรับชม เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับวัดอุดมคงคา ที่ว่าเพิ่งเคยเห็นก็เพราะว่าผม อายุสี่สิบกว่าปีแล้วครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ ขอนแก่นนะครับผมตั้งแต่ปีสี่แปดนะครับสี่เจ็ด สี่แปด ลองนึกดูสิครับมันยี่สิบปีผ่านมาครับผมยี่สิบเอ็ดปีนี้นะครับผมย้ายมาอยู่ขอนแก่นยี่สิบเอ็ดปีนี้ ภูมิลำเนาผมก็เป็นคน หนองบัวลำพูนะครับไม่ใช่ว่าเป็นคนขอนแก่นแต่เขาย้ายมาขอนแก่นในยี่สิบปี ก็ ไม่แปลกครับไม่ใช่เรื่องแปลกที่เพิ่งจะเคยเห็นวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับพี่น้องครับ ก็วันนั้นก็ได้ไปกราบ ไหว้นะครับผมกราบไหว้ขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาณาบริเวณวัดก็ ประทับใจหรือว่า ภูมิใจปลาบปลื้มใจมากครับที่ได้ไปเห็น วัดอุดมคงคาคีรีเขตเป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องครับ ก็เลยเกิดการเลื่อมใสศรัทธาท่านมากยิ่งขึ้นนะครับพี่น้องครับ ครับก็เลยเก็บไว้ครับนี่ เอามาชมเอามาโชว์นะครับมาโชว์ให้พี่ๆเพื่อนรับชม เผื่อท่านจะได้มีบ้างนะครับผมมีเหมือนผมบ้างนะครับผมจะได้ให้ข้อมูลให้ข้อมูลความรู้นะครับเผยแผ่ ช่วยๆกันเผยแผ่นะครับบารมีหลวงปู่ผางนะครับผม ถึงท่านจะไม่อยู่แล้วแต่เราก็เป็นคนรุ่นหลังนะครับผมได้เผยแผ่ความดีความงามของท่าน เมื่อตอนท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับผมท่านได้ ช่วยงานทางโลกก็เยอะนะครับผมช่วยงานทางโลกก็เยอะแล้วก็แล้วท่านก็เป็นแม่ทัพธรรมอีกองค์หนึ่งนะครับที่ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับพี่น้องครับแม้กระทั่ง ต่างประเทศนะครับพี่น้องครับไม่ใช่ธรรมดาท่านเป็นพระอริยสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หายากมากครับหายากอย่างท่านนี้หายากมากครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็คือล็อกเก็ตหรือว่าไม่ใช่ล็อกเก็ตครับอันนี้คือภาพถ่ายเก่าของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ ท่านใดมีเหมือนผมก็เก็บไว้ให้ดีครับอย่าไปคิดปล่อยเลยครับ ถ้ามีเยอะปล่อยเลยครับถ้าคิดว่าจะหาได้ อันไหนที่ผม องค์ไหนที่ผมพอจะหาได้ผมก็คิดอยากจะปล่อยนะครับ องค์ไหนที่ผมคิดว่าหาไม่ได้แล้วผมไม่อยากจะปล่อยเลยนะครับผมเหมือนกับลอกรูปถ่ายนี้นะครับ รูปถ่ายแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะมา เอาเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์มาถ่ายใหม่อันนั้นไม่ใช่ครับอันนี้ถ่ายมาแล้วก็จากการจานนะครับผมการจานจาก ทางวัดนะครับผม ตีตาไม่ใช่จานครับผมรอยตีตาประทับทางวัดนะครับผมทางวัดต้อง ออกให้ในยุคนั้นนะครับพี่น้องครับไม่ใช่มามาถ่ายเอาใหม่ อันนี้ทันยุคท่านนะครับผมเป็นรูปถ่ายทันยุคท่านแน่นอนก็เลยหวงไว้เป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่คิดอยากจะปล่อย ครับผมสุดท้ายก็ขอบารมีหลวงปู่ผางจิตตคุตโตจงปกปักรักษา ให้พี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมช่องของศรัทธา channel ให้มีแต่ความสุขความเจริญเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง คิดหวังสิ่งไหนขอให้สมความหวังสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการขอให้ร่ำร่ำรวยพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ